คุณซาโตะอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับลำดับถัดไปครับจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญคุณ มาซามิสึโมริครับรองประธานบริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณปัทมาศรีสิงห์ครับกรรมการบริหารบริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีร่วมกันเลยครับ เอาล่ะต้องบอกว่าสนๆทุกท่านครับ คุณอาจจะไม่ได้ไปในวันนี้แต่วันที่ 14 ธันวาคมเราจะประกาศผลอีกทีหนึ่งใน Facebook ของ Mondahmin คุณอาจจะเป็น 19 ท่านก็ได้ ที่จะได้ไปทริปเที่ยวกับคุณ Zee&NuNew แบบนี้นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราให้ทุกท่านนะครับได้ทำการถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับว่า Mondahmin เนี่ยนอกจาก 3 สูตรที่คุณ Zee&NuNew นะครับบอกกล่าวไปแล้ว เรายังมีอีกหลายสูตรมากๆทั้งหมดเลยถึง 8 สูตรด้วยกันครับ มีทั้ง Mondahmin Advanced Care ที่เป็น Strong Mint นะครับทำความสะอาดแทรกซึมลึกถึงร่องเหงือกรวมถึงซอกฟันด้วยนะครับ หรือจะเป็น Mondahmin Total Care Premium Mint นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรที่เหมาะสมมากๆด้วยกลิ่นมิ้นท์และความหอมสดชื่น ดูแลได้ถึง 7 ประการในช่องปากเลยครับ หรือว่าจะเป็นสูตร Mondahmin Total Care Extra Cool Mint ครับ สูตรนี้จะเพิ่มความ cool เข้าไป ให้เย็นซาบซ่าระหว่างบ้วนปากนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับ ขอเรียนเชิญครับคุณ ฟุกุดะริวโซครับผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตบริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัดครับ และขอเรียนเชิญคุณบัณฑิต บินสลามผู้จัดการฝ่ายการตลาดการค้าบริษัทเอิร์ธประเทศไทยจำกัด เรียนเชิญถ่ายภาพบนเวทีด้วยกันครับ เอาละครับ ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายสูตรนะครับสำหรับ Mondahmin นะฮะกับ Mondahmin Total Care Alcohol Free ครับสูตรนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์ผสมเลย ซึ่งดูแลช่องปากได้ลึกถึง 7 ประการครับ และเป็นสูตรสุดท้ายครับ Mondahmin เปปเปอร์มินต์รสเป็นรสเปปเปอร์มินต์นะครับสูตรดั้งเดิมจากญี่ปุ่น ลดการสะสมของแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีสูงสุดถึง 99.99%ไม่แสบปากด้วยนะครับ และสูตรสุดท้ายอันนี้เป็นสูตรสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุน้อยนะครับ อายุมากกว่า6ขวบขึ้นไปสามารถใช้ได้นะครับสำหรับสูตร Mondahmin Kids รส Mixed Berry ครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้การสะสมของช่องปากแบคทีเรียต่างๆของน้องๆนะครับ สะอาดยิ่งขึ้นและหอมสดชื่นยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะ ต้องบอกว่านี่คือทั้งหมด 8 สูตรด้วยกันนะครับ ใครก็ตามที่ชอบสูตรไหนปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณแล้วใช้นะครับ เพราะว่า Mondahmin เนี่ยเขาใช้แหล่งการผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น การันตีได้เลยนะครับ ว่าคุณภาพเขาคับแน่นจริงๆ ทั้งคุณภาพประสิทธิภาพ ดูแลทุกขั้นตอน มั่นใจได้เลยว่าผู้บริโภคทุกท่านหลังจากใช้พึงพอใจและการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นครับ ดังนั้นนะครับใครก็ตามสนๆทุกท่านครับคนนี้ที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ขอแนะนำเลยว่า Mondahmin จะช่วยตอบโจทย์ช่องปากคุณได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้เป็นช็อตของการถ่ายรูปก่อนนะครับน่ารักมากๆนี่วันนี้ครับพรีเซนเตอร์คู่แรกของเรานะครับคุณซีและน้องนุนิวนะฮะก็เป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีใจมากๆได้มาต้อนรับซนๆทุกคนในวันนี้ นี่ สวยงามมีหลากหลายรสนะครับมีทั้งหมดอยู่8กลิ่นด้วยกันนะครับปรับให้เหมาะกับตัวเราได้เต็มที่เลยกิจกรรมของเรานะครับคุณอาจจะคิดว่าอุ้ยหมดหรือยังยังไม่หมดนะครับอดใจรอสักครู่เดี๋ยวเรามีช่วงกิจกรรมที่พิเศษมากๆให้กับทุกท่านนะครับ ในวันนี้ฮะทุกท่านครับอย่าลืมนะเล่น #Mondahmin x ซีนุนิวด้วยนะครับ ภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้โมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ซนๆทุกคนน่ารักมากๆให้ความร่วมมือเต็มที่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะเตรียมชาร์จแบตกล้องให้เต็มที่เตรียมชาร์จแบตโทรศัพท์ให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าจะมีกิจกรรมสนุกสนานที่มามอบให้กับทุกๆคนบนเวทีนี้แน่นอนครับ มาสวยงามมากๆครับ ขอเสียงปรบมือกับทีมผู้บริหารทุกท่านด้วยครับ ขออีกหนึ่งช็อตนะครับขออีกหนึ่งช็อตนะขออีกหนึ่งช็อตขออีกหนึ่งช็อต ขออนุญาตนะครับขออีกหนึ่งภาพ สวยๆเลยนะครับของทีมผู้บริหารกับเรานะที่อยู่กับคุณซีและน้องนิวนะครับ ใครก็ตามที่ดู TVC ไปแล้วนะฮะคาวาอี้ไหม คาวาอี้เนาะน่ารักไหม สุดยอดสุดยอดวันนี้นะครับย้ำนะว่ายังมีอีก19ท่านนะครับที่จะได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับคุณซีและน้องนิวอย่างแน่นอนแต่เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้รับสิทธิ์นั้นบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาย้ำกติกาให้ฟังอีกรอบหนึ่งบนเวทีนี้นะครับ เอามาขอภาพสวยๆสักหนึ่งภาพนะครับพี่ๆผู้สื่อข่าววันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมประชาสัมพันธ์นะครับ Mondahmin จะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาบ้วนปากที่ตอบโจทย์พวกเราอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งยอดขายการันตีอันดับหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นวันนี้คุณไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้วครับที่ประเทศไทยก็มีขายแล้ว ย้ำเลยนะครับว่าดีๆแบบนี้นะครับใช้ดีแล้วอย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆให้รณรงค์นะร่วมกันบ้วนปากอย่างน้อย30วินาทีร่วมกันครับ นี่มีถึง8สูตรแบบนี้เลย สวยงามมากๆนี่ครับเอาละครับขอเสียงปรบมือกับทีมผู้บริหารทุกท่านด้วย และแน่นอนนะครับว่าตอนนี้นะฮะคุณซีน้องนิวนะครับก็น่ารักมากๆเดี๋ยวเราจะได้เจอเขาบนเวทีนี้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราให้ทั้งคุณซีและน้องนิวนะครับได้ลงพักผ่อนก่อนขอเสียงปรบมือกับซีนุนิว เอาละครับย้ำอีกรอบนะรอบนี้คือการย้ำรอบสุดท้ายเลยนะครับอย่างแรกครับอย่าลืมเล่นแฮชแท็ก Mondahmin X ซีนุนิวด้วยนะครับอย่างที่สองครับยังเหลือพื้นที่อีก19ท่าน